วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเมื่อวานวิไลได้ฟังธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ธรรมะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากแล้วสิ่งที่คน ตื่นขึ้นมาใส่บาตรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ทุกคนทำได้ตัวเราเองก็ทำไม่ได้มาโดยตลอดชีวิตว่าตื่นเช้าใส่บาตรนอกจากจะไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ต่างจังหวัดเหมือนกับว่าเราไปเอาสิ่งแวดล้อมที่เราจำเป็นต้องทำแต่วันนี้อ่าโอเคหลวงพ่อบอกว่า เราต้องทำสิ่งที่ทำได้ยากเราต้องฝึก วันนี้ก็เลยตื่นตั้งแต่เช้าแม้ว่าจะนอนแบบกี่ตีก็ตามเนาะเราไม่นับชั่วโมงนอนเพราะเรานอนมา หลายหลายสิบปีละวันนี้ก็เลยมาทำบุญ นี่ ก็จะมีน้ำนมปลากระป๋องแล้วก็พุทรา พุทราก็ที่แม่เมี่ยวชอบแล้วก็แม่ของวิไลนะคะก็ขอให้บุญนี้แผ่ไปให้ทั่วสามแดนโลกธาตุขอให้ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ที่ยังอ่อนแอหรือเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ในบางเรื่องบางราวก็ขอเป็นกำลังใจทุกอย่างเราจะสำเร็จได้ด้วยใจ วันนี้ทำได้พรุ่งนี้ก็ต้องทำได้อีกและต่อต่อไปก็ต้องทำได้ดีขึ้นแล้วก็ในการใส่บาตรนะคะก็ยังมีนี่ด้วย ซาลาเปา ตอนนี้นะคะวิไลอยู่ที่หน้าหมู่บ้านนะคะพงศิริชัยหนึ่งนะต้องก็ใกล้ๆแถวๆอ้อมน้อยเนี่ยแหละเพราะว่าพระท่านน่ะเดินออกมาทางนี้ก็มายืนรอนะคะในการยืนรอใส่บาตรเนี่ยวิไลเคยไปที่ชัยภูมิก็เราก็จะสวดมนต์ไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวพอพระมาเราก็เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือๆอ่ะแล้วก็สวดมนต์ไปเนาะ จริงๆตอนนี้ไม่มีคนแอบถอดแมสก่อนก็ได้นะแล้วก็เพื่อนๆแม่ๆนะคะหรือใครที่เห็นคลิปนี้ก็ให้ได้บุญใส่บาตรร่วมกันนะ วิไลถือว่าบุญนี้ที่ต้องมาพูดให้ฟังเพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นบุญที่เราเอาชนะใจตัวเองวันนี้อากาศดีมากอากาศเริ่มหนาวสี่ธันวาคมสองห้าหกสี่นะแล้วก็อากาศดีเรานอนดึกปกติเราก็จะมีข้ออ้างว่าฉันนอนดึกฉันทำงานดึกเราก็ไม่ยอมตื่นมาแต่ว่าวันนี้เราก็เอาชนะใจตัวเองเอาเอ้ยตีห้ากว่าครึ่งอะไรเงี้ยพลิกไปพลิกมาหกโมงเช้าออกอ่ะโอเคแล้วก็ ถือว่าชนะใจตัวเองได้อันนี้แอบมองแอบมองไปทางนู้นว่ามีพระมาหรือยังนะคะ หมู่บ้านพงศิริชัยก็อยู่ตรงข้ามดูโฮมนะคะอยู่ตรงเส้นเพชรเกษมอ้อมน้อยซึ่งโครงการทิวลิปสแควร์ร้านที่วิไลอยู่ที่ทำชุดลูกไม้ให้คุณแม่แม่ได้ชมกันได้เลือกซื้อกันเนี่ยเป็นงานมงคลเนี่ยก็อยู่ตรงแถวๆนี้แหละเออแถวๆนี้ก็ดีมีหมู่บ้านเยอะแล้วก็มีคนให้เห็นว่าเออเขาก็ยังใส่บาตรนะถึงเราจะเป็นส่วนน้อยเราก็ต้องทำหลวงหลวงตามหาบัวพูดว่า จะทำได้มากได้น้อยก็ต้องทำอย่างหลวงตายังแบบกว่าจะฝ่าฟันหลวงตากว่าจะได้เป็นถึงอริยะเนี่ยก็ หนักหน่วงเหมือนกันอย่างหลวงหลวงพ่อสายทองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่วิไลกราบสุดจิตสุดใจเนี่ยท่านก็เดินภาวนาโอ้โหอดอาหารสี่สิบวันห้าสิบวันคือแบบ แล้วเราล่ะเราอยากพ้นทุกข์ที่ถาวรพ้นทุกข์ที่แท้ทรูเราก็ต้องแบบฝึกใจให้เข้มแข็งส่วนหนึ่งนะคะของการฟังธรรมะมันเป็นสิ่งที่คนเราเนี่ยทำได้ยากฟังได้ยากจริงๆในหนึ่งวันเนี่ยถ้าฟีดนะคะเลื่อนฟีดในมือถือเนี่ยระหว่างละครร้องเพลงแล้วก็ธรรมะ บางทีเราก็จะใจอ่อนกดดูละครกดดูร้องเพลงแต่เราก็ไม่ได้ดูธรรมะเพื่อขับกล่อมเกลาจิตใจของเรานะวิไลก็อยากให้ช่องของวิไลเนี่ยอย่างน้อยคุณแม่ฟีดมาดูชุดก็ยังได้เห็นถึงพลังบุญพลังกุศลและคุณทั้งหลายของการพูดธรรมะหรือแบ่งปันธรรมะเนี่ย พระอาจารย์นะคะพระอาจารย์สุชาติก็ได้พูดว่าบางคนเนี่ยกำลังเป็นทุกข์กายทุกข์ใจบางทีมาเห็นสิ่งที่เราพูดแม้จะเป็นประโยคสั้นๆเขาเปลี่ยนชีวิตเขาไม่ต้องทำร้ายตัวเองหรือเขามีสิ่งใดๆที่เขาสามารถ ปรับ จูนปัญญาหรือแก้ไขปัญหาของเขาได้นะคะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันก็ได้ประโยชน์ร่วมกันเนาะเออ นี่วิไลก็ยังรอพระอยู่นะคะก็เลยมาไลฟ์ให้แม่ๆคุยกับแม่ๆด้วยกันเนาะเพราะว่า บุญเราไม่สร้างใครหนอจะช่วยเจ้านะสำหรับถ้าใครสวดมนต์ก็จะรู้ว่าคำนี้สมเด็จหลวงปู่โตวัดระฆังนะคะก็ผู้ที่แต่งพระคาถาชินบัญชรเนี่ยแหละประทานมาให้พวกเราสวดบูชาคุณของพระอรหันต์พระองค์เนี่ยท่านก็เออบอกไว้เราก็ต้องบุญเนี่ย มันก็ต้องทำเนอะอย่างบางคนนะคะวันนั้นวิไลฟังของท่านพระอาจารย์คมท่านสอน บางคนบอกว่าเนี่ยอามิสบูชาบูชาดอกไม้อย่างงู้นอย่างนี้ เราอะต้องทำภาวนาแล้วถามจริงๆว่าทุกวันนี้เราภาวนาได้ตลอดจนแบบถึงขั้นจิตขาดรวมหรือยังก็ยังเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำบุญแห่งการภาวนามันก็ดีแต่เราก็อย่าได้ตกบกพร่องของศีลหรือของทานหรือของการที่บูชาคุณของพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ธูปเทียนบูชาโอเคแหละบางทีธูปเราอาจจะแบบไม่ได้จุดในบางสถานที่แต่ดอกไม้เราบูชาได้นี่เราสามารถที่จะทำได้นะมันก็เป็นพลวะปัจจัยเป็นบุญกุศลหนุนนำส่งให้เราได้พบบางสิ่งบางอย่างซึ่งเอื้ออำนวยให้เราภาวนาหรือได้มีที่สัปปายะหรือมีพลวะปัจจัยที่ไม่ต้องทำให้เราเครียดทางโลกแต่เราสามารถปฏิบัติทางธรรมได้อย่างดีนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้แล้วเราล่ะเป็นคนที่ยังไม่มีความอดทนมากพอทำเท่าท่านเราจะไม่ลองเชื่อท่านดูหรอเราลองทำสิอย่างน้อยวันนี้ วิไลตื่นมาเนาะน้ำไม่ได้แต่งเลยเนี่ยก็มาใส่บาตรอย่างน้อยมันก็ช่วยให้จิตใจเราเนี่ยฮึกเหิมมากขึ้นว่าเออเราก็ทำได้นะพอเราทำเรื่องเล็กๆแบบนี้ได้ในทุกๆวันเรื่องใหญ่ๆในชีวิตมันก็ไม่ยากมันก็เป็นไปได้เออนะตอนนี้นะคะวิไลขี่จักรยานย้ายโซนตัวเองมาอยู่ที่วัดหลังวัดศรีสำราญราชบำรุงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยไปรอที่หน้าหมู่บ้านพงศิริชัยได้ใส่บาตรพระหนึ่งองค์นะคะหนึ่งรูปหนึ่งรูปคือจะบอกแม่ๆเพื่อนๆว่า เราเอาชนะใจตัวเองยากแล้วนะเนี่ยมีคติธรรมผุดขึ้นมาในใจว่าการที่เราออกมาเราจะได้พบพระก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าเราออกมาผิดจังหวะเวลา ก็ไม่สำเร็จในบุญนะคะเพราะว่าท่านไม่อยู่ท่านอาจจะไปบิณฑบาตที่อื่นหรือบิณฑบาตเสร็จไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเหตุปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะมันจะต้องสมบูรณ์ครบองค์จึงสำเร็จลุล่วงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกค่ะเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกทุกอย่างมันเป็นปัจจัยประกอบกันถ้าวันนี้เราเจอเรื่องไม่ดีหรือเจอเรื่องดีหรือเจอเรื่องใดๆก็ตาม เหตุผลเดียวที่มันเกิดขึ้นคือมันมีเหตุมีปัจจัยและมีองค์ประกอบครบสมบูรณ์อย่างวิไลอย่างเงี้ยโอ้ยอยากจะตื่นมาทำบุญแต่สุดท้ายออกมายังตอนเนี้ยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะได้พระ สององค์แล้วเดี๋ยวจะเหลืออีกหนึ่งองค์รูปค่ะรูปนะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย การจะทำความดี เราก็ต้องทำจะได้มากได้น้อยได้เมื่อไหร่ เราก็หมั่นขยันขยันทำเข้าไว้สะสมแต้มไว้นะคะเนี่ยเราก็ยังยืนรอพระอยู่ อันนี้มาที่หลังวัดนะคะหลังวัดศรีสำราญราชบำรุงนะบางแม่แม่บางท่านมามาหา Wilaibrands นะคะชุดลูกไม้ก็จะผ่านทางนี้มาแล้วก็บอกอุ้ยคุณวิไลทำไมร้านคุณวิไลเนี่ยต้องผ่านดงพงไพรขนาดนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็นด้านหลังนะคะ ทางเข้าด้านหน้านะคะ จะอยู่ตรงแมคโดนัลล์ นี่ก็ยังยืนรอพระอยู่นะคะ ก็เลย มาเล่าให้ฟังว่าเอาจริงๆนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เราจะประกอบเหตุบุญให้สำเร็จลุล่วง นอกจากเฮ้ยเราขับรถไปที่วัดถวายสังฆทานแต่เรื่องใส่บาตรเนี่ย วิไลขนลุกเลยนะที่ว่าเมื่อวานวิไลฟังธรรมหลวงพ่อครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดว่าแบบ มันเป็นการสร้างบารมีใหญ่เอ้ยจริงๆนะแค่ตื่นมาเอาอาหารใส่ตะกร้ามารอใส่บาตร แต่มันไม่ง่ายนะที่มาจะเจอจังหวะพระเออเราก็ต้องรอหรือแบบท่านกลับวัดแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะคุณแม่ บุญนี้วิไลถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆแล้วก็ให้ทุกคนได้เท่าเทียมเสมอวิไลเลยนะคะ แล้วนะคะวิไลก็ขี่เข้ามาข้างในหมู่บ้านนะคะก็จะมีทางประตูหนึ่งนะคะที่จะเป็นทางที่มีพระนะคะเดินผ่านเพื่อบิณฑบาตอีกครั้งหนึ่งนะก็ ดีค่ะได้เรียนรู้จริงๆมาอยู่ตรงอ้อมน้อยทิวลิปสแควร์มาสองปีละ เคยขี่ออกมาใส่บาตรเนี่ยแต่ตอนนั้นใส่บาตรแค่องค์เดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะการรอแบบหลายๆองค์เนี่ยมันต้องอยู่ตรงไหนนะหรือมุมไหนนะเพราะท่านอาจจะเดินหลายสายไปหมู่บ้านไปตลาดไปด้านหน้าด้านหลังอะไรเงี้ยค่ะก็ตรงจุดเนี้ยวิไลรู้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาตรงจุดนี้นะคะก็ อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องไม่ง่ายในการที่เราจะทำความดี แต่ต้องทำและทำด้วยความจริงใจเข้มแข็งอย่างที่สุด ทานศีลภาวนานะคะแม่ สู้ๆพุทโธธัมโมสังโฆ Wilaibrands ก็หวังว่านะคะคลิปสั้นๆคลิปนี้จากวิไลนะคะ คนคนหนึ่งที่ปรารถนาดีกับคนทั้งโลกที่อยากให้ทุกคนมีความสุขเราใช้ใจช่วยเราใช้จิตช่วยเราใช้ปัญญาเท่าที่เรามีช่วยแล้วเราขอบคุณสื่อทั้งหลายที่เราทำให้เราได้แบ่งปันทานบารมีธรรมะบารมีแบบนี้กับทุกคนนะคะด้วยรักจากใจค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ